ជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูเนื้อหานะครับ ในเรื่องของการฝึกอ่านภาษาเขมรนะครับ ในមេរៀន 12 นะครับ คือบทเรียนที่ 12 นะครับ หัวข้อก็คือ พยัญชนะ ก ต นะครับ คือพยัญชนะ ก แล้วก็ ต นะครับ ผสมหนึ่งสระ ผสมกับสระนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายอะไรนิดหน่อยนะครับ ก กา เก ไก เก เกอ โก โก กัว ก เกือ เกีย เก แก ไก ก เกา กม กอม กำ กะ โก แก กอ ถัดมาเป็นตัว ต นะครับ ต ตา เต ไต เต เตอ โต โต ตัว ตา เตือ เตีย ไต แต่ ไต ตอ เตา ตม ตอม ตำ ตะ โตะ แตะ เตาะ ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการอ่านสระทั้งหมดนะครับ ผสมกับตัว ก แล้วก็ตัว ต นะครับ ส่วนในเอกสารประกอบการอ่านของเราก็เป็นเรื่องของการฝึกอ่านตารางที่ 4 ทั้งหมดนะครับ ส่วนรายละเอียดก็กลับไปอ่านข้างบนก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับพยัญชนะที่เราได้เรียนทั้งหมดแล้ว ทั้งหมดนี้นะครับ ก็มีตัว ก แล้วก็ตัว ต นะครับ สองตัวก่อน เพื่อให้เอามาผสมกับสระครับ ครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ សូមអរគុណ សូមជម្រាបលាបាទ។